พระธรรมเทศนาแผ่นที่ 103 ลำดับที่ 6 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 12 มกราคม 2560 มีชื่อเรื่องว่า สวดกุศลาให้ตัวเราเอง
วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 12 มกราคมพุทธศักราช 2560 วันนี้เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 2 เป็นวันพระใหญ่เป็นวันอุโบสถด้วยนะครูบาทั้งหลาย องค์ที่ไม่มาฉันก็บอกให้ทั่วถึงกันอุโบสถเที่ยง พวกเราจะได้ลงอุโบสถวันนี้ ตามปกติเที่ยงวัน ว่าการลงอุโบสถ ต้องมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ให้มาพร้อมกันขาดองค์ใดองค์หนึ่งไม่ได้ในสีมานั้น เพราะนั้นจึงได้เตือนบอกเอาไว้ ให้มาพร้อมกัน แล้วก็อยากจะ กล่าวเตือนย้ำญาติโยมวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำถือว่าเป็นวันสำคัญ พวกเราใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้ใฝ่ในการประพฤติปฏิบัติศีลธรรม พวกเราก็ควรจะ ถือว่าเป็นวันสำคัญ เป็นวัน สำคัญในชีวิตประจำวันของเราถือว่าเป็นวันพระ จะต้องมีอันใดอันหนึ่งอย่างน้อยก็ มีการตักบาตรหรือว่าใส่บาตรที่หน้าบ้านของเราที่มีพระสงฆ์เดินผ่าน ถือว่าเป็นวันสำคัญ เหนือนอกเหนือจากนั้นก็ให้สมาทานศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย วันในวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ นี่แหละอันนี้ว่าถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นพุทธบริษัทหรือว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แต่บางคนก็ได้ยินสื่อต่างๆข่าวต่างๆออกมา ก็ให้ติดใจล้าถอย ไม่นับถือพระพุทธศาสนาไม่นับถือพระ แต่ตามไม่จริง คนที่คิดอย่างนั้นคิดใกล้เกินไป ถึงจะไม่นับถือใครขอให้นับถือตนเอง นับถือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร พอบางคนก็ตำหนิแต่คนอื่น บวชเข้ามาแล้วเป็นอย่างง้นอย่างนี้ พอตัวเองบวชเข้ามาแล้ว แย่กว่าเขาไปอีก อันนี้หลวงพ่อไม่ใช่พูดอย่างนั้นนะหลวงพ่อเคยเห็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเอง หลวงพ่อจึงพูดให้ฟัง เมื่อยังไม่บวชตำหนิคนนู้นคนนี้ พอตัวเองบวชเข้ามาแล้วแย่กว่าเขาไปอีก ทำไมไม่คิดถึงคำพูดของตนเอง สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงหลวงพ่อ เตือนโอปนยิโก ให้มองตนเอง และก็พร้อมกัน เดือนสามเพ็ญนะหลวงพ่อแจ้งข่าว ให้ทราบว่าวันที่ตรงกับวันที่11นะเดือนสามเพ็ญ เป็นวันมาฆบูชา และก็เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาก็พร้อมกันในวัดของเราก็ถือว่าเป็นวันสำคัญประจำวัดของเราอีกต่างหาก เพราะว่าพวกเราจะได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณของวัด ในวันที่11กุมภา ตรงกับวันมาฆบูชา ผู้ใดได้ยินเสียงหลวงพ่อก็ขอแจ้งข่าวต่อๆกันไปด้วย วันนั้นถือว่าเป็นวัน ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เพราะวัดของเราสร้างมาตั้งแต่ปี23ปี23ปีนี้ปี60กี่ปี ผู้ที่ ลงทุนโรงแรง ใช้สติปัญญา ที่มาช่วยวัดของเรา มีมากต่อมาก พูดอย่างนั้นได้ แต่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปโร่งโรยไปตามอายุสังขาร ก็มีมากอีกเหมือนกันเพราะนั้นพวกเราที่อยู่เบื้องหลัง ได้รับความสะดวกสบายอย่างวันนี้แหละพวกเรานั่งอยู่ที่นี่ กำลังฝนกำลังตกอยู่ขณะนี้ อยู่ใต้ถุนศาลา เงินเหล่านี้เงินเราคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่ เงินหลายคน ที่มาร่วมสร้างศาลาหลังนี้ เพราะนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้วพวกเราได้รับความสะดวกสบายฝนตกลงมาเราก็ไม่เปียก ไม่หนาว แดดออกมาเราก็ไม่ร้อน เราอยู่ด้วยความผาสุกสบาย เพราะสบายเพราะอะไรเพราะทุนทรัพย์ ญาติธรรมของเรา แนวความคิด ญาติธรรมของเรา แล้วก็กำลังกายที่ออกมาช่วย ญาติธรรมของเรา พวกเราได้รับความสะดวกสบายในการมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะว่า ท่านเหล่านั้นได้ เสียสละ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่าน ให้ประกอบให้มาถึงเมื่อถึงวัน11 เดือน 11 เพ็ญแล้วนะ ก็ให้พวกเรา ประกอบคุณงามความดีและบำเพ็ญอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณเพราะท่านเหล่านั้นร่วงโรยไปตามอายุสังขาร หลายคน แต่หลวงพ่อก็ยกประเด็นโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อเหมือนกันโยมพ่อโยมแม่ของหลวงพ่อเป็นผู้มีอุปการะคุณ อย่างมากต่อหลวงพ่อแต่นั้นก็ญาติพี่น้อง ก็มารวมกัน ประมวลมารวมกันแล้วก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในวันนั้น วันที่10เดือน 11 เพ็ญ ตรงกับวันมาฆบูชา แต่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นทำทางนี้ทางนั้น หลวงพ่อเรียนตามพ่อก่อตามครูนะ หลวงพ่อเรียนตามพ่อก่อตามครู ทำไม องค์หลวงตามหาบัว ที่หลวงพ่อเข้าไปศึกษากับท่าน แต่ก่อนท่านก็ไม่ได้ทำอะไรแต่พอโยมมารดา ของท่าน มรณะลงไปเพราะโยมมารดาของท่านเป็นชีบวชมานาน ตั้งแต่ริเริ่มสร้างวัด เพราะว่าวัดป่าบ้านตาดถ้าจะว่าไปเพราะโยมมารดาของท่าน องค์หลวงตาท่านรักเคารพในโยมมารดา คุณแม่ชีแก้วนะเป็นผู้ แนะนำบอกกล่าวอบรม แล้วก็โยมมารดาก็ออกไปบวช บวชแล้วก็มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดองค์หลวงตาก็ ไปที่ไหนก็ไม่ได้เพราะต้องดูแลโยมแม่ของท่าน จนถึงโยมแม่ของท่าน มรณะลงไป หลวงตาเลยถือวันที่ โยมแม่มรณะนะวันที่30วันที่เท่าไหร่หลวงพ่อจำไม่มั่นใจ ถือว่าวันนั้นเป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้โยมมารดา เพราะหลวงในช่วงนั้นที่โยมมารดามรณะเนี่ยหลวงพ่อออกมาแล้วนะศรัทธาญาติโยมออกมาเนี่ยหลวงพ่อจะได้เข้าไปร่วม ประชุมเพลิง โยมมารดาขององค์หลวงตา แต่จากนั้นเมื่อโยมมารดา มรณะ ไปแล้วนะ หลวงตาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้โยมมารดา เมื่อครบรอบปีพอต่อมาหลวงตาก็เลยประกาศเลย ไม่ใช่ว่าทำบุญแต่ให้โยมมารดาทำบุญให้ทุกคน ผู้มีอุปการะคุณของวัดที่มา ร่วมสร้างวัดป่าบ้านตาดท่านก็เลยเปิด ท่านก็เลยใช้คำว่า ทำบุญเปิดโลกธาตุ อันนี้คือศัพท์ของหลวงตาที่ท่านได้พูดได้กล่าว ทำบุญเปิดโลกธาตุ คล้ายๆว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านผู้ใดถ้าดวงวิญญาณใดก็ตาม มีสิทธิ์ที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศล มา รับมีส่วนมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้ องค์หลวงตาก็พร้อมที่จะ มอบทุนให้กับ ดวงวิญญาณนั้นทุกดวงวิญญาณ ท่านจึงว่าทำบุญเปิดโลกธาตุไม่ได้เฉพาะเจาะจง แต่จุดประสงค์ก็คือยกโยมมารดาของท่านเป็นหลัก นี่แหละอันนี้ก็คือหลวงตาทำ เป็นแบบตัวอย่างสำหรับให้พวกเราให้ พระลูกพระหลานอย่างหลวงพ่อเนี่ยนะหลวงพ่อก็มองหลวงตาเหมือนกันนะ ทางการที่จะทำสิ่งไหนลงไปเราจะเกินล้ำหน้าไปหรือเปล่า แล้วเราทำถูกไหม อย่างนี้แหละ อันนี้เมื่อหลวงตาพาดำเนินมาเราก็ไม่ได้ มุ่งหวังอย่างอื่น เมื่อมาแล้วคือเอาร่วมกันทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทางวัดเราก็เอานิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้ามา ถวายพระสงฆ์ ที่มาร่วม อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ ของวัดของพวกเราทุกคนนั่นแหละเพราะนั้นวันที่11เนอะ วันที่11ตรงกับวันมาฆบูชาตอนเช้าตอนเย็นของวันที่10วันที่10นะ ก็คงจะมีการไหว้พระสวดมนต์ ในเย็นวันนั้น แล้วก็หลวงพ่อก็คงจะได้กล่าว ปรารภ วันงานว่าเป็นมาอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชน ศรัทธาญาติโยมผู้คนมากลุ่มใหญ่ เราจะไม่พูดไม่กล่าวอะไรเลย ก็ไม่รู้จะเดินไปทางไหนไม่รู้จะทำยังไงฮะ เพราะนั้นหลวงพ่อก็คงจะได้กล่าว ปรารภเรื่องงานในเย็นวันที่10วันที่11ตอนเช้าก็มีการตักบาตร แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ในวันนั้นผู้ที่มาได้ก็มา ถ้าพี่มาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยกมือไหว้ ไปทำบุญที่ไหนก็อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั่นนะ ปีหนึ่งน่าจะมีสักครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะวัดของเราปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง ทำบุญใหญ่แต่ในจิตใจของเรานั้น เราอุทิศส่วนกุศลไม่ ขาดระยะ คือทั้ง ไหว้พระสวดมนต์ เรียกว่าการทำบุญคุณงามความดีสิ่งไหนเราอุทิศกุศลบุญกุศล บ่อยๆแต่ว่าปีหนึ่งเราจะมีการรวมกันอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเพราะนั้นขอให้พวกเรา ได้มา ร่วมกัน อุทิศส่วนกุศล เพราะวัดของเราเนี่ยสร้างมานานถึงขนาดนี้ พวงพ่อนึกย้อนล้อย้อนหลังดูโอตาย อย่างเมื่อวานเนี่ยก็เห็น เมื่อวานเนี่ยก็เนี่ยเผาช่างนัน ช่างนันก็ตายแล้วนะ ช่างนันเป็นช่างประจำวัดของเรา ที่สร้างศาลาเนี่ยใช่แล้วนะ ฝีมือ โรงครัวกุฏิหลวงพ่อ โรงครัวหลังไหนต่อหลังไหน มีแต่ฝีมือของช่างนันทั้งหมดกับลูกน้อง ที่มาทำมาสร้างเราก็ว่าจ้างไปตามนั่นน่ะ แต่เขาก็ให้ความ รักเคารพในหลวงพ่อมากนะหลวงพ่อพูดอะไรโอ้รู้สึกช่างนั้น เหมือนกับ คงจะเคยเป็นลูกน้องบริวารเก่ามาก่อนนะ แต่ก็มาเพิ่งมรณะเพิ่งตายเมื่อวานถึงวันก่อนมั้งเผาเมื่อวานนะไปชุมเพลิง ที่ จังหวัดเลยมั้ง แต่พระท่านก็ไปอยู่ ไปวันวันก่อนแต่ถึงยังไงหลวงพ่อก็ยัง ค่อยๆดูอีก นั่นแหละถือว่าเป็น ญาติโกโหติกาทางธรรมเหมือนกันที่มา ทำความสะดวกให้กับพวกเราสร้างกุฏิสร้าง เสนาสนะให้กับพวกเราที่ได้พักพาอาศัย ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณดวงวิญญาณช่างนั้น <laughs> สิงสถิตอยู่ณที่ใด ถ้าตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น นี่แหละพวกเราที่อยู่เบื้องหลังก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะตายแล้ว แต่ถึงยังไงก็เถอะนะพวกเราท่านทั้งหลาย มีแต่ เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนอื่นนะ แต่เราอย่าไปคิดว่าเมื่อข้าตายแล้วให้คนอื่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เรา อันนั้นอย่าไปคิดนะลูกหลานหลวงพ่ออินไม่พาคิดอย่างนั้น ให้พวกเราทำเลยในขณะยังมีชีวิตอยู่ เราจะรักษาศีลยังไงเราจะไหว้พระยังไง เราจะให้ทานยังไง เราจะประกอบคุณงามความดีอย่างไร ให้เราทำเอาไว้ขณะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ เมื่อตายไปแล้วนะ เราประกาศบอกได้เลยว่าลูกหลานไม่ต้องทำบุญให้ข้านะข้าทำเอาเองพอแล้ว แต่ถึงพวกเจ้าจะทำข้าก็ไม่ว่า แต่จะไม่ทำข้าก็ไม่ว่าอีกเหมือนกัน เพราะรักข้าทำเอาเต็มที่แล้ว หมดความสามารถของข้าแล้ว อย่างหลวงตามหาบัว ท่านบอกว่าเวลาเราตายไม่ต้องมากุศลาให้กับเรานะ เรากุศลา คือเป็นจิตที่เราเป็นกุศลเราทำเอาพร้อมแล้ว เพราะนั้นเราทำเต็มที่แล้วในเรื่องของเรา ให้มองหัวตัวเองนั่นนะ ให้มองตัวเองพวกกุศลานะ จิตใจเป็นยังไง หมดจดกิเลสจากกิเลสได้ยัง เพราะนั้นสำหรับเรานะเรา ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องมากุศลาให้กับเรา หลวงตาประกาศชัดเจน เพราะนั้นวัน เมื่อหลวงตามรณะ ภาพลงไปหลวงพ่อก็บอกหลวงตาประกาศเฉียบขาดนะพวกเราท่านทั้งหลาย หลวงตาไม่ให้มากุศลาท่าน เพราะนั้นพวกเราอย่ากุศลาเถอะนะ ให้มีแต่อนิจจาเท่านั้นนะ พอเสร็จแล้วตอนตกตอนเย็นมาพวกสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย เขาก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์เขาไปนั่งประจำที่แล้วก็ถวายปัจจัย พระสงฆ์ก็อนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวายธรรมปิโน พระสงฆ์ก็ให้พรแล้วก็จบนะแต่ละวันนะ ไม่มีกุศลธรรมาอกุศลธรรมา เพราะในหลงมติกันนะ หลวงพ่อก็ไม่ให้พระกุศลาก็ว่าอนิจจาทำไม อนิจจาวัฏสังขาราหรือว่าเตือนกันนะ พวกเราเตือนกันอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนะ เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายในที่สุดอย่างองค์หลวงตาเรานี่แหละ พวกเราทุกคน หลีกลี่หนีไม่พ้นสักคนเดียว เกิดมาแล้วก็แก่แก่แล้วก็เจ็บตายในที่สุดพวกเราจะตั้งอยู่ในความประมาทให้ประกอบคุณงามความดีนะ แต่ผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยเตสังวูปสโมสุโขนะ การสงบ ระงับสังขารไม่มาเวียนว่ายตายเกิดนะเป็นสุข อนันตการ นี่แหละอันนี้ไงเมื่อเราสวดอนิจจานะ นี่แหละงานขององค์หลวงตาพวกเราไม่ได้มาติกานะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือเป็นตัวอย่างสำหรับพวก ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายอย่างพวกลูกหลานของพวกเรา สรุปแล้วก็คือให้ พวกเราประกอบคุณงามความดีก่อนตาย เมื่อตายไปแล้วไม่ต้อง หวังพึ่งลูกพึ่งหลาน ไม่ต้องหวังพึ่งใครทั้งหมด มันเราทางนี้ทางนั้นเราก็ไม่ใช่หวังมีเงินเท่าไหร่เอามาทุ่มเท บริจาคทานให้วัดไม่ใช่หลวงพ่อไม่ได้ว่าอย่างนั้น การทำคุณงามความดีมีมาก หลายอย่าง รักษาศีลก็ใช่บริกรรมพุทโธพุทโธ ไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองอะไรพุทโธในใจเท่านั้นนี่แหละคือประกอบคุณงามความดี รักษาศีลก็ใช่ รักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยนะ แต่ส่วนทานหลวงพ่อก็ไม่ปฏิเสธ ว่าไม่ควรจะให้ทานหลวงพ่อไม่พูดอย่างนั้นอีกเหมือนกัน เพราะการบริจาคทานมันเป็นการทำบุญเพื่อตัวเองจะเดินไปในอนาคตภายภาคหน้า ถ้าคนไม่มีอานิสงส์ทาน ไม่มีอานิสงส์ทาน คนนั้นเกิดมาพบหน้าชาติหน้า ก็มีพอได้อยู่ได้กินมหลอมแหลม ใครเขาไม่สมบูรณ์ อติเรกลาภไม่มาก อันนี้ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้น ขนาดพระพาหิยะทารุจริยะเนี่ย ท่านภาวนาบำเพ็ญทางภาวนา เร่งภาวนาทางด้านจิตใจภาวนาอย่างเดียวก็รักษาศีลกับภาวนา แต่พอเมื่อท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เอหิภิกขุ พระพุทธเจ้าเรียกไม่ได้ พอได้สำเร็จฟังธรรมของพระพุทธเจ้าว่า สิ่งไหนเกิดขึ้นที่ไหนให้ดูที่ใจ ใจเป็นเหตุ เยธรรมาเหตุตภวาเรื่องทั้งหลายมาจากเหตุ ดูที่เหตุนะแก้ที่เหตุดับที่เหตุ ผลก็จะไม่เกิด ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าเนาะ พาหิยะเนี่ย ไม่เคยบริจาค ไม่เคย ถวายอัฐบริขารมาก่อนเลยในอดีตชาติ เพราะนั้นพระองค์จึงเรียกเอหิภิกขุอุปสัมปทาไม่ได้ พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วพระองค์ก็บอก พาหิยะ ไปแสวงหาผ้าซะก่อนนะเมื่อได้ผ้าครบแล้วยังค่อยบวชนะ พระพาหิยะก็ครับผม ก็ออกมาจาก พระพุทธเจ้า เดินออกมาไม่นาน เพราะอดีตกรรมของท่าน ทำกรรมชั่วไว้เหมือนกันนะกรรมชั่วในอดีตชาติก็เลย เข้ามาปิดชีวิตของท่าน อันนี้ก็คือประวัติของท่านพระพาหิยะ ทารุจริยะนะ แต่พระอรหันต์บางองค์พอได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็มองดูอดีตชาติว่าเคย ทำบุญทำทานเรื่องอัฐบริขารมาก่อน ท่านก็บอกเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวไว้ดีแล้วนะ จากนั้นพระองค์นั้นก็เป็นพระภิกษุขึ้นมาเลยเจ้าว่าบวชเฉพาะพระพักตร์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้บวชให้ด้วยเอหิภิกขุนะ อันนี้เป็นว่าเป็นแปลว่าเป็นผู้มีบุญ บวชพระพุทธเจ้าเป็นผลบวชให้ แต่ก็ท่านเป็นพวกที่สำเร็จจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดพวกเกรดเอนะพูดง่ายๆนะ แต่แปลกแต่ว่าพระพาหิยะเกรดเอเหมือนกัน แต่ว่าท่านไม่เคย บริจาคอัฐบริขาร นี่แหละ เราจะไปมองข้ามไม่ได้เรื่องการทำทานสรุปแล้วนะ การทำทานเราจะมองข้ามไม่ได้ เพราะทานตัวนี้นะ เป็น เครื่องเชื่อมอำนวยความสะดวกให้กับเรา ในอนาคตชาตินะ แต่ว่าพวกเราไม่มีทานเกิดมาพบใดชาติใด ก็เป็นคนอดอยากเพราะอะไรเพราะอานิสงส์ทานของเราไม่มี เพราะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเนี่ยที่หลวงพ่อได้พูดมันเป็นสามขาอย่าง คล้ายๆบอกเหมือนกับสามขามันไม่ล้มนะมันยันกันนะ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้นพูดกล่าวให้ฟังเป็นแนวความคิด เมื่อพวกเราได้ฟังแล้วก็นำไปคิด ดูซิว่ามันจริงไหม ถูกต้องไหม แล้วก็อ่านในหลักธรรมคำสอนของพุทธะอีก แล้วก็ไปฟังครูบาอาจารย์หลายๆองค์อีกนะ นี่แหละพวกเราจะตัดสินใจได้ว่าการประพฤติปฏิบัติของธรรมของเราเนี่ยเราจะเดินในระดับไหน เราจะรู้ได้นะ เพราะนั้นการ ประกอบคุณงามความดีสรุปแล้วมิใช่มีแต่ทาน และก็ไม่ควรจะมีแต่ว่ามีแต่ศีล ไม่ควรคิดว่ามีแต่ภาวนา มันหลายๆอย่าง ผสมประสานกัน เหมือนเราเนี่ยเราจะมีแต่รองเท้าอย่างเดียวเดินทางจะได้เหรอ ก็ต้องมีร่มด้วย ก็มีผ้านุ่งห่มด้วย ในการเดินทาง นะมันก็ต้องผสมประสานกัน มันจะเดินทางด้วยความ สะดวกสบาย การเดินทางไกลมันต้องมีประกอบ ถ้ามีแต่ผ้านุ่งห่มอย่างเดียว ไม่มีรองเท้าไม่มีร่ม เราเดินทางจะเป็นยังไง เหยียบน้ำเหยียบความร้อนขึ้นมา ดูเวลาฝนตกแดดออกไม่มีร่มกั้น เหล่านี้แหละสรุปแล้วก็คือมันต้องมีส่วนประกอบเหมือนกันนะการเดินทางนี่ก็เหมือนกัน เราเดินทางไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าไปสู่มรรคผลนิพพาน พวกเราก็ควรจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้เนาะ